สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว FC ทุกท่านนะครับ ถ้าหากว่าคลิปที่ผมนำเสนอเป็นประโยชน์ต่อท่าน ช่วยกด Subscribe กดแชร์ให้กับคนที่ ท่านรักด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมนำเสนอเรื่องของ เซรั่มนะครับกับประสบการณ์งานขายนะครับเซรั่มมีหลายแบบครับผมมีหลายแบบมากเลย แต่ว่าพื้นฐานของเซรั่มก็คือเป็นคอลลาเจนหรือเป็นไฮยานะครับเป็นไฮยาเซรั่มนะครับซึ่งแหล่งที่มาก็ต่างกันนะครับ คอลลาเจนก็มีแหล่งที่มาต่างกันนะครับคอลลาเจนก็มีหลายแบบนะครับแบบ กินนะครับแบบทาที่ผิวนะครับ โดยส่วนมากแล้ว ก็ดีทั้งสองแบบครับผมดีทั้งสองแบบก็ควรจะ ใช้ประโยชน์จากคอลลาเจนทั้งสองแบบนะครับส่วนไฮยาเท่าที่พบมีแบบเดียวคือแบบที่ทากับที่ผิวนะครับคือที่ผิวหน้านะครับเพราะว่าทั้งคอลลาเจนและเซรั่มเนี่ยเป็นของแพงนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับทั้งคอลลาเจนและเซรั่มของ แบบต่างๆก็ใช้งานต่างกันเช่น บางแบบก็ ทาเช้าทาเย็นนะครับ บางแบบก็เพิ่มสารแต่งเติมเข้าไปก็เหมาะที่จะทาที่จะหลังตากแดดก็คือจะ ช่วยฟื้นฟูผิวหน้าที่ เสียจากการตากแดดนะครับแสงแดดแรงเนี่ยมันจะทำลายผิวนะครับแสงแดดนี่มี คลื่นนะครับ ที่ มีหลายคลื่นอยู่ด้วยกันนะครับก็ ไว้ทำลาย ผิวหรือว่าทำลายสรรพสิ่งในโลกนี้โดยเฉพาะก็ค่อยๆทำลายไปนะครับ รวมทั้งให้พลังงานกับโลกด้วยนะครับนี่คือแสงแดดนะครับ จะเห็นว่าแสงแดดถ้าโดน ใบไม้นี่ก็จะเกิดผลนะครับ เกิดการสังเคราะห์แสงผิวเราก็เช่นกันนะครับสามารถ รับวิตามินอ e จากแสงแดดในช่วงเช้านะครับแต่ถ้าแสงแดดสายกว่านั้นก็จะเป็นผลเสียนะสำหรับผิวเราก็คือทำให้ผิวดำผิวไหม้ผิวเกรียนนะครับ สำหรับ ไม้ก็เช่นกันเช่นถ้าไม้นี่ก็จะทำให้ไม้ผุไม้พังซึ่งเกิดจากแสงแดดได้นะครับตัวแสงแดดมีสามารถทำลายผิวเราได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราอยาก ฟื้นฟูผิวหรือโดยเฉพาะผิวหน้าซึ่งสำคัญมากนะครับ ก็คือมันก็จะมีพวกครีมพวกเซรั่มที่มาฟื้นฟูผิวหน้านะครับ ก็มี เซรั่มสำหรับ ใช้หลังจากการตากแดดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปตากแดดมานะครับตากแดดมา หน้าเราก็จะรู้สึกแห้งแล้วก็ รู้สึกร้อนคือน่าจะเป็นฝ้า ผิวเราก็ร่างกายเราก็สร้าง ปฏิกิริยาต่อต้านนะครับคือจะสร้างเม็ดผิวซึ่งกันไม่ให้แสงแดดเข้ามาที่ ผิวชั้นในนะครับก็ทำให้มันเป็นฝ้าครับเรียกฝ้าแดดนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราเนี่ย ก็ มีครีมที่เขาทำขึ้นมาที่ ฟื้นฟูผิวหน้าเนี่ยก็ทาเข้าไปก็จะช่วยนะก็ครีมก็ทำหน้าที่ของเขาไปตามลักษณะของค้นคว้าวิจัยนะครับซึ่งก็คงจะซ่อมแซมผิวหน้าหรือว่า ถ้าเรามีตัวช่วยผิวหน้าจากข้างนอกแล้วนะครับ ปฏิกิริยาจากร่างกายเราก็ไม่สร้างเม็ดสิวเพิ่มนะเมื่อไม่สร้างเม็ดสิวเพิ่มที่เข้มเพิ่มก็เราก็จะไม่เป็นฝ้านะแบบนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างกับกระนะครับกระนี่เกิดจากเคมีในร่างกายของเราซึ่งวันหนึ่งออกมาที่ผิวแล้วก็จะเป็นกระนะครับ การนำกระออกนั้นก็ใช้วิธีที่แตกต่างกันไปก็แล้วแต่ว่าซึ่งบางครั้งก็ อาจจะใช้วิธีการจี้อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าการป้องกันการเกิดกระนี่คือต้อง เอาพิษหรือว่าเอาเคมีในร่างกายออกนั่นคือการทานพวกตัวจับพิษเช่น สารสกัดต่างๆนะครับพวกคลอโรฟิลล์พวกวิตามินซีหรือ จะมี เมล็ดสารสกัดจากเมล็ดองุ่นซึ่ง จับสารพิษได้ดีมากๆนะครับสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ยก็คือตัวสามารถจับพิษได้หลายอย่างเช่น พิษร้ายต่างๆพิษทางสารเคมีพิษที่เกิดจากการทำงานของอวัยวะเช่นไตตับอะไรพวกนี้ค่อยๆจับออกมานะมันก็จะมีเมล็ดพืชบางชนิดที่สกัดออกมาแล้วก็ใช้จับสารพิษพวกนี้คือตัวที่ป้องกันการกระนะครับ การเกิดกระการเกิดฝ้าเลือดนะครับ บางท่านฝ้าเลือดกับฝ้าแดดแตกต่างกันฝ้าแดดก็จะเกิดขึ้นโซนที่ถูกแดดเช่นโซนใบหน้าอย่างนี้ครับส่วนฝ้าเลือดก็อาจจะขึ้นทั่วๆไปโดยเฉพาะ ข้างๆคางอย่างนี้จะเป็นฝ้าเลือดนะครับ ฝ้าเลือดกับฝ้าแดดก็บางทีก็ขึ้นพร้อมกันนะครับการรักษาฝ้าก็ ควรจะ เลือกใช้ทั้งตัวที่ อาหารเสริมรักษาฝ้าหรือ ตัวที่ใช้ทาประทินผิวเพื่อรักษาฝ้าแดดนะก็จะใช้คู่กันไปก็จะทำให้ใบหน้าเราขาวยิ่งขึ้น โดยมากแล้ว ประชาชนทั่วไปหรือว่าคนที่ ยังไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายนะครับก็จะไม่เข้าใจว่าร่างกายเรา จำเป็นต้องใช้เซรั่มนะครับ เซรั่มนี้จำเป็นจริงๆครับเซรั่มนี้เป็นพื้นฐานในการดูแลผิวหน้านะครับเป็นพื้นฐานในการดูแลผิวหน้าเพราะว่า จะเป็นทางลัดแล้วก็เป็นทางที่ถูกต้องนะครับที่ทำให้ ใบหน้าเราเนี่ย มีความอ่อนเยาว์หรือว่าไม่กร้านแดดนะครับ ไม่มีริ้วรอยหรือริ้วรอยน้อยลงก็ต้องใช้เซรั่มนะครับ เซรั่มหรือว่าตัว ตัวที่สารที่แต่งเติมมาคู่กับเซรั่มก็มีหลายตัวแต่ว่าหลักๆก็คือเซรั่ม ทำไม เซรั่มแต่ละยี่ห้อจึงแตกต่างกันนะครับโดยพื้นฐานแล้วนะครับเกรดของ สารที่มาเป็นหลักของเซรั่มก็ต่างกันเช่นเกรดของคอลลาเจนก็ต่างกันคอลลาเจนก็มีหลายเกรดมีหลายราคาครับ ถ้าเป็นของที่ บริสุทธิ์มากๆก็จะราคาแพง ดังนั้นแล้วหลายท่านสงสัยว่าทำไมบางยี่ห้อจึงมีราคาแพงบางยี่ห้อจึงมีราคาถูกนั่นคือ การเลือกใช้คอลลาเจน นะครับที่มาเป็นเซรั่มนั้นเป็นวัตถุดักนั้น แตกต่างกันนะครับไม่ใช่ว่าคอลลาเจนจะมีเกรดเดียวกันไม่ใช่นะครับมีหลายเกรดนอกจากนี้นั้นก็ยังมีสารที่แต่งเติมคุณสมบัติเช่น สารช่วยผลัดเซลล์ผิวนะครับก็จะเป็นพวก สารสกัดจากผลไม้แบบนี้ครับจะช่วยผลัดเซลล์ผิวหรือว่าสารที่ลดริ้วรอยนะครับคอลลาเจนก็ลดริ้วรอยอยู่แล้วใช่ไหมครับบางทีก็จะผสมเบต้ากลูแคนที่ช่วยฟื้นฟูผิวที่เกิดจากการทำลายของแสงแดดนะครับหรือว่าสารอื่นๆครับซึ่งเป็นสารสกัดจาก ดอกไม้ผลไม้ต่างๆที่ผสมเข้าไปในเซรั่มนะครับก็จะทำให้ คุณสมบัติของเซรั่มแต่ละยี่ห้อแตกต่างกันไปและ ทำให้บางท่านแพ้ยี่ห้อแพ้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับแพ้ เซรั่มบางยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อก็จะไม่แพ้นะครับ คือปัจจัยก็แตกต่างกันไปถ้าท่านแพ้ตัวไหนก็ เลิกใช้แล้วก็ให้คนอื่นเขาใช้นะครับ โดยมากแล้วการลองว่าแพ้หรือไม่แพ้เขาก็จะลองทาใต้ผิวตรงนี้ครับผมที่มันอ่อนครับนี่นะครับ ถ้าเป็นแพ้มันก็จะเป็นผื่นนะครับเป็นตุ่มก่อนนะครับ แพ้ตรงนี้นะครับเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือคนที่ การแพ้ของเซรั่มหรือว่า ของแต่ละยี่ห้อนั้นมีปัจจัยแตกต่างกันแต่ว่าเราต้องไม่เหมารวมว่าเราแพ้เซรั่มแล้วเราจะแพ้ทั้งหมดนะครับ เซรั่มโดยมากไม่ค่อยแพ้ครับผมไม่ค่อยแพ้ แต่ตัวที่แพ้น้อยมากก็คือ ไฮยาเซรั่มนะครับไฮยาเซรั่มก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แยกออกมาจากคอลลาเจนเซรั่มแต่ตัวนี้ไม่ค่อยแพ้ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกครับ ก็เด่นเรื่องลดริ้วรอยเหมือนกันนะครับผมลดริ้วรอยแล้วก็จะมีสารอื่นแต่งเติมเข้าไปเช่น ตัวผลัดเซลล์ผิวก็จะทำให้ ตัว ลด ถ้าหากว่าตัวลดสิว เซรั่มที่ช่วยลดสิวด้วยช่วยลดริ้วรอยด้วยก็จะมีสารสกัดจากผลไม้ผสมเข้าไปแบบนี้สารสำหรับเซรั่มที่ช่วยฟื้นฟูใบหน้าจากแพ้สารเคมีก็จะมีพวกเบต้ากลูแคนนะครับก็จะทำให้ฟื้นฟูแสงแดดฟื้นฟู ใบหน้าเสียจากแสงแดดด้วยนะอันนี้ก็จะมีพวก เขาเรียกว่า กูแคนนะครับสารยีสต์กูแคนที่ผสมเข้าไปกับเซรั่มด้วย แล้วก็มีตัวอื่นอีกครับผม ดังนั้นแล้วก็สอบถามได้จาก ผู้จำหน่ายว่า หน้าเขาควรจะใช้เซรั่มแบบไหน โดยมากแล้วผู้จำหน่ายที่จำหน่ายเซรั่มเป็นเวลานานก็จะดูออกนะครับว่าหน้าแบบนี้ต้อง ขาดอะไรนะคือดูปุ๊บดูออกเลยครับผมก็จะแนะนำให้ได้นะครับ บางคนก็หน้าแห้งบางคนก็หน้ามันซึ่งพื้นฐานใบหน้าก็ต่างกัน เซรั่มที่เหมาะสมก็จะต่างกันด้วยนะครับ เซรั่มก็จะมีเซรั่มทั้งกลางคืนเซรั่มกลางวันเซรั่มตอนเช้านะครับซึ่งแตกต่างกันไปเซรั่มลดสิวเซรั่มลดฝ้าแบบนี้นะครับเซรั่มฟื้นฟู จากหน้า แพ้สารเคมีนะครับบางท่านใจร้อนนะครับใช้สารสเตียรอยด์กัดหน้านะครับผมก็จะทำให้หน้าท่านสวยมาระยะหนึ่งแต่ถ้ากัดนานๆน่าจะขึ้นฝ้าดำมากแบบดำจนน่าเกลียดเลยนะครับผม ดำจนน่าเกลียดเลย อันนี้ท่านต้องหลีกเลี่ยงการใช้สารสเตียรอยด์นะครับเพราะว่าสารสเตียรอยด์นี้เป็นข้อห้ามนะครับมันมีผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายต่อ ผู้บริโภคนะครับไม่ว่าจะสเตียรอยด์แบบกินหรือว่าสเตียรอยด์แบบทาผิวหน้านะครับ แต่สเตียรอยด์เนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับเช่น ถ้าผู้คนปวดนะครับอยู่ในพื้นที่กันดารเช่น สมัยแต่ก่อนที่คนใช้สเตียรอยด์มากก็คือหมอคอมมิวนิสต์นะครับหมอคอมมิวนิสต์ที่อยู่ในสมัยเมื่อ 30 ปีที่แล้วใช้สเตียรอยด์มากพอฉีดเข้าไปปุ๊บมันจะหายปวดเลยแล้วก็เดินทางให้ผ่านจากตรงนั้นเลยนะครับแต่ว่าผลข้างเคียงก็มีเช่นอาจจะทำให้เส้นเลือดตีบได้นะครับถ้าหากว่าใช้ต่อเนื่องนะครับหรือไม่ก็นักกีฬาที่ใช้สเตียรอยด์นะครับฉีดเข้าไปก็จะทำให้ นักกีฬาเก่งนะสามารถ ซ้อมต่อเนื่องได้แล้วก็ ไม่มีอาการเจ็บปวดในร่างกายเพราะนักกีฬาก็จะมีเรื่อง ถ้าซ้อมหนักๆก็กล้ามเนื้อก็จะมีการอักเสบหรือเจ็บป่วยได้ง่ายกว่า คนทั่วไปนะครับ นักกีฬาจะกล้ามเนื้อของนักกีฬาจะทำงานหนักกว่านักกล้ามเนื้อที่คนทำงานหนักอีกนะครับอันนี้ก็คือ การใช้สเตียรอยด์กับชีวิตประจำวันนะครับสเตียรอยด์ก็ใช้ได้แต่ว่าจะต้องไม่ใช้บ่อยครับผมนะครับต้องไม่ใช้บ่อยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ 11 นาทีนะครับ เป็นอันว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับเซรั่มเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ คือจะทำให้ใบหน้าได้ดีขึ้นมาได้นะครับเป็นที่เราพอใจต้องใช้เซรั่มนะครับเซรั่มมีหลายแบบเซรั่มก็ได้หรือว่าที่ปรับปรุงขึ้นมาให้คุณภาพสูงกว่าเซรั่มก็จะเป็นครีมแบบต่างๆนะครับแต่บางท่านก็แพ้จากที่เราปรับปรุงขึ้นมาก็หันไปใช้เซรั่มเพียวๆก็ได้แต่ว่าเซรั่มเพียวๆก็หาน้อยนะหายากนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใส่สารแต่งเติมคุณสมบัติให้ส่วนโดดเด่นขึ้นมา ใบหน้าจะดูดีเป็นที่พอใจได้ต้องใช้เซรั่มบำรุงผิวหน้านะครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันในคลิปต่อไปและผมยังมีคลิปอื่นๆด้วยนะครับ ฝากท่านเปิดดูคลิปเก่าๆเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพและเรื่องดูผิวนะครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ